เปิดให้บริการทุกวัน ร้านอาหารเพื่อสุขภาพ บ้านยอดตำลึงแม่สะเรียง ปลอดผงชูรส เน้นปลาเป็นหลัก เน้นผักเป็นยา มีชื่อเสียงมานานกว่า 15 ปี จากอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี อาหารถูกปาก บรรยากาศถูกใจ โปร่งโล่งสบาย มีบริการห้องพักโฮมสเตย์ที่สำหรับพักกางเต็นท์นอน พร้อมบริการห้องอาบน้ำ มุมอ่านหนังสือหลายพันเล่ม มีชาสีทองให้ดื่มฟรี และยังมีจำหน่ายในราคาย่อมเยา พิเศษ 2 ทุ่มเป็นต้นไป ฟังเพลงเก่าย้อนยุคร่วมสมัย บริหารงานโดยป้าบัวแดงหรือคุณลักษณา และอาจารย์ Supot Sunglapo งานเลี้ยงงานสังสรรค์พบกันที่ร้านอาหารบ้านยอดตำลึงแม่สะเรียง ถนนสายลุ่มบ้านดงสงัด อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โทรศัพท์ 081-523-8996 และ 081-762-8718 หรือดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์บ้านยอดตำลึง เชิญแวะสักครั้งแล้วท่านจะประทับใจ